สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคำถามร้อยบาทกับคำถามล้านบาท ของคุณอานนทวงศ์มฤคพิทักษ์ค่ะ คืออ่านแล้วรู้สึกว่ามันชวนให้เรากลับมามองจริงๆนะว่า เราใช้เวลาใช้พลังงานไปกับคำถามแบบไหนในชีวิตกันแน่
อืม ใช่ครับ ผมว่าประเด็นหลักๆ ของเขาเลยคืออยากจะชวนให้เราลองสังเกตตัวเองดูว่า เอ๊ะ เรากำลังให้ความสำคัญกับไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เรื่องจุกจิกในชีวิตประจำวันที่เขาเรียกว่าคำถามร้อยบาทเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
จนแบบอาจจะแผลลืมคำถามที่มันสำคัญจริง ๆ คำถามที่มันส่งผลกับทิศทางชีวิตเราหรือคำถามล้านบาทไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลองแกะดูทีละประเด็นกันดีกว่า มีแนวคิดหนึ่งที่เอ่อสะดุดใจมากเลยคือเรื่องคุณค่าที่มันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ หรือ diminishing returns นะคะ ในหนังสือเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยกับการกินพิซซ่า
อ๋อ ครับครับ
ชิ้นแรกนี่คืออร่อยสุดยอดเลย แต่พอแบบชิ้นที่ สี่ ชิ้นที่ ห้า ความรู้สึกอร่อยความสุขมันไม่เท่าเดิมแล้ว
ใช่ครับ มันคือหลักการที่ว่าเอ่อผลตอบแทนที่เราได้เพิ่มขึ้น จากการทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆเนี่ย มันจะค่อยๆ น้อยลง สิ่งที่น่าคิดต่อจากตรงนี้ก็คือ แล้วจุดไหนล่ะที่มันพอดีสำหรับเรา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองความสำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องประสบการณ์ต่างๆ ก็ตาม คือถ้าเราเข้าใจจุดนี้ได้ มันอาจจะช่วยให้เราไม่ต้องแบบวิ่งไล่ตามอะไรไปเรื่อยๆ แบบไม่สิ้นสุดนะครับ
จริงค่ะ พอฟังแบบนี้มันก็ดูเชื่อมโยงกับเรื่องคำถามร้อยบาทเลยนะคะ เหมือนเราพยายามจะเค้นความสุขเพิ่มทีละนิดๆจากเรื่องเดิมๆที่มันอาจจะถึงจุดที่ให้ความสุขได้ไม่มากแล้ว
ใช่ครับครับ
แทนที่เราจะไปมองหาหรือตั้งคำถามกับเรื่องที่มันใหญ่กว่าสำคัญกว่า
เป็นมุมมองที่ดีครับ คือมันเหมือนกับการตั้งคำถามว่า เรากำลังใช้พลังงานไปกับการแบบปรับปรุงประสิทธิภาพเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือเปล่า ไอ้พวกคำถามร้อยบาทเนี่ยแหละ จนเราลืมไปว่า เฮ้ย บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนเกมไปเลย หรือตั้งคำถามกับเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่เป็นคำถามล้านบาทไปเลยก็ได้
คลาสสิกในหนังสือเกี่ยวกับนักศึกษาที่ ยู ซี Berkeley ที่เขาแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่แบบโหยากมากไม่มีใครแก้ได้มาตั้งนานแล้ว
ครับ
แต่เขาดันทำได้ เพราะว่าวันนั้นเขามาสาย เลยไม่รู้ว่าอ้าวนี่มันโจทย์ที่ยังแก้ไม่ได้เหรอ นึกว่าเป็นแค่การบ้านธรรมดา
ฮ่าฮ่า ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างได้ดีเลยนะ คือบางทีการที่เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันยากมากๆ หรือคนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นข้อได้เปรียบไปเลยก็ได้
อ๋อ
มันเหมือนปลดล็อกให้เรากล้าลงมือทำโดยไม่มีกำแพงความคิดหรือความกลัวมาขวางเอาไว้ก่อน ซึ่งไอ้ความรู้เกี่ยวกับข้อจำกัดต่างๆ เนี่ย บางทีมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ
ยังไงคะ
คือพอเรารู้ปุ๊บว่ามันยาก มันมีอุปสรรคเยอะ เราอาจจะท้อไปก่อนเลย ไม่กล้าแม้แต่จะลอง
จริงเลยค่ะ ฟังแล้วทำให้คิดเลยว่า เออ มีโจทย์อะไรในชีวิตเราบ้างนะ ที่เราไม่กล้าทำเพียงเพราะเรารู้ว่ามันยาก ทั้งที่จริง ๆ เราอาจจะทำได้ก็ได้ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการทดลองมาร์ชเมลโล่ที่หนังสือเอามาพูดในมุมที่ต่างออกไป
ใช่ครับ ปกติเราจะคุ้นเคยกับผลการทดลองที่ว่า เด็กที่อดทนรอไม่กินมัชเมลโล่ชิ้นแรก เพื่อจะได้ชิ้นที่สองเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หนังสือเขาก็ชวนมองอีกมุมหนึ่งว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเรามัวแต่รอความสุขในอนาคต อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเลยเนี่ย แล้วปัจจุบันของเราล่ะ มันจะมีความหมายอะไร
โห อันนี้ อันนี้โดนเลยค่ะ ทำให้ฉุกคิดมากๆว่า ไอการหาจุดสมดุลระหว่างปัจจุบันกับอนาคตนี่แหละ คือคำถามล้านบาทของจริงเลย
ครับผม
ไม่ใช่แค่ถามว่าเราควรรอไหม แต่ต้องถามต่อว่า การรอนั้นมันคุ้มค่ากับการที่เราต้องเสียสละความสุขในปัจจุบันไปหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
แล้วเราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่า ไออนาคตหรือมัชเมลโล่ชิ้นที่สองที่เราเฝ้ารอเนี่ย มันจะมาถึงจริงๆ
อืม
หรือต่อให้มันมาถึง เราจะยังอยู่รอชิมมันได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ มันคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงกับการบริหารความสุขไปพร้อม ๆ กันเลย การวางแผนเพื่ออนาคตเนี่ยมันจำเป็นนะ แต่เราก็ต้องไม่ลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบันด้วย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลาดีๆ หลาย ๆ อย่างในปัจจุบันพอมันผ่านไปแล้ว มันก็อาจจะไม่กลับมาอีกเลย ทั้งกับตัวเองหรือกับคนรอบข้าง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกประเด็นที่คุยกันมา มันก็เหมือนจะวนกลับมาที่แก่นกลางของหนังสือเลย ก็คือการแยกแยะให้ได้ระหว่างคำถามร้อยบาทกับคำถามล้านบาทในชีวิตประจำวันของเรา
ครับ
เรามักจะหมดพลังงานไปเยอะมากเลยกับการตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆที่จริง ๆ อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมาก เช่นแบบ วันนี้จะดื่มกาแฟอะไรดีนะ จะเลือกดูหนังเรื่องไหน หรือจะซื้อของชิ้นนี้ดีไหม
ใช่ครับ ในขณะที่คำถามที่มันสำคัญจริง ๆ ที่มันส่งผลต่อชีวิตเราในระยะยาวเนี่ย เช่นเอ่อเรามีความสุขกับงานที่เราทำอยู่จริงหรือเปล่า
อืม
หรือความสัมพันธ์ของเรากับคนรัก คนในครอบครัว เพื่อนฝูง มันดีพอไหม เราใช้ชีวิตอย่างที่เราคิดว่ามันมีความหมายจริง ๆ หรือยัง คำถามพวกนี้กลับถูกเราผลักไปไว้ที่หลัง อาจจะเพราะว่ามันมันใหญ่ มันต้องใช้พลังงานในการคิดเยอะกว่า
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ ก็คงเป็นการที่เราต้องมีสติรู้ตัว ว่าตอนนี้เรากำลังหมกมุ่นอยู่กับคำถามระดับไหนกันแน่ แล้วก็พยายามจัดลำดับความสำคัญมันให้ถูกต้อง
ครับผม มันคือการเลือกที่จะลงทุนทั้งเวลา และพลังสมองของเรา ไปกับคำถามที่มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับชีวิตเราในระยะยาวจริง ๆ มากกว่า
เป็นแนวคิดที่เอ่อกระตุ้นให้เรากลับมาทบทวนตัวเองได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ ว่าเรากำลังใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดอย่างเวลา พลังงาน หรือแม้แต่สมาธิของเราไปกับเรื่องอะไรอยู่บ้าง
ใช่ครับ ซึ่งเราทุกคนมีอำนาจในการเลือกนะครับ ว่าจะให้ความสำคัญกับคำถามไหนในชีวิตของเรา
งั้นขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อแล้วกันนะคะ ถ้าเราลองมองว่าชีวิตที่เราเหลืออยู่นับจากวันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาสให้เราได้จัดลำดับความสำคัญใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีคำถามล้านบาทข้อไหนที่เราควรจะหันกลับมาใส่ใจมันอย่างจริงจังได้แล้ว แทนที่จะปล่อยให้คำถามร้อยบาทดึงความสนใจเราไปเรื่อยๆ อยู่หรือเปล่าคะ